ตั้งแต่ตอนแดขวบน่าจะมูกจะไหลตลอดแล้วก็คันจมูกนะครับแพ้น้าหอมใช่ครับคันจมูกตลอดแพ้ฝุ่นอีกครับถ้าเกิดว่าสมมติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับแล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่นจะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกมันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำเนก็ได้เพื่อที่จะให้อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้เออเหมือนเหมือนหายใจได้ไม่เต็มปอดใช่ไหมใช่เพราะว่าพอหายใจแบบให้ลึกที่สุดนะครับ ประมาณ mm hmm. เพียงแค่5วินาทีครับมันก็จะหมดตอนที่ผมทดลองทานผลิตภัณฑ์นะรผมหยุดทานผลิตภัณฑ์ภุม่มแพ้ของผมเองทุกอย่างนะฮะห้าวันปุ๊บเนี่ยอาการเริ่มขึ้นเลยอัตโนมัตินอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูกนอกนนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง mm hmm. คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรกสเม็ด มันไม่ใช่ยาทำ,ทำไมมันหายเร็วขนาดนั้น<อ>ก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีคใช่ไหมครับวันแรกที่ผมเข้ามามาที่นี่นะผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยอาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ยผมเข้ามาที่นี่ผมไม่จามเลยอะตอนนี้ผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้นี่นี่ก็คือยังบีมต่อเนื่องละครับไปต่างประเทศทุกเดือนนะครับ,รบก็มีทั้งแถบยุโรป เอเชีย <Asia. S 1> ด้วยความที่ผมจะต้องเจออากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแบบต่างกันมากเนี่ยทำให้ภูมิแพ้ซึ่งผมก็เป็นมานานแล้วเนี่ยมันจะกำเริบจามม,มีน้ำมูกใสๆแล้วก็ท่านหนักกว่านั้นก็คือจะเจบ็บคอจะตามมาด้วยอาการคอนเสนากเซบอ่ะครับ,รบเป็นมาตั้งแต่เริ่มทํางานนี้กี่ปีแล้วขออนุญาตถามกี่ปีแล้วครับสิบสาปีแล้วสิบสาปีแล้วโอ้โหก็เลยใช้วิธีกินยาแก้แพ้ครับ ตอนนั้นกินทุกวันวันละหนึ่งเม็ดเลยทานกี่ปีครับก็ประมาณนั้นนะะสิบกว่าปีคุณหมอว่าไงคุณหมอที่เวชศาสตร์การบินก็บอกว่าผมมีทอนซินที่ค่อนข้างไวผิดปกติคือพอมีอากาศที่ผิดปกติหรือไปอยู่ในที่ที่มีควันบุหรี่เยอะจะทําให้การอักเสบมันมาได้ง่ายทีนี้ผมก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนที่จะทานอะไรผมจะต้องศึกษาก่อนว่ามันดีจริงหรือเปล่าปลอดภัยจริงหรือเปล่าก็พบว่า ออมีผลงานวิจัยรองรับมันก็ไม่ไม่เสียหายอะไรไม่เสียหายอะไรที่จะลองอกินครั้งแรกกี่แคปซูลครับสองแคปซูลครับเท่าที่สังเกตได้ก็คือพอเริ่มรู้สึกคันคันจมูกจะเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเป็นหนักเหมือนช่วงแรกแรอแล้วก็พอกินไปได้สักเดือนกว่าๆก็เริ่มรู้สึกว่าสโคฟาฟโดยรวมรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนะแข็งแรงขึ้นตอนเช้านี่ก็จะมีอาการแบบไอ จามแล้วก็มีน้ำมูกทุกๆเช้าจะเป็นอย่างนี้พอตอนกลางคืนต้องใช้ผ้าคลุมศีรษะอาจารย์เพราะว่ามันหายใจไม่ออกเลยอะค่ะอืดอัดแล้วพอคลุมแล้วหายเหรอมันก็ยังดีกว่ายังดีกว่าไม่คลุมค่ะแต่วันไหนที่ไม่ได้คลุมนี่นอนไม่หลับเลยค่ะมันคัดจมูกมากเราเป็นมากอะค่ะอยากหายไวอะค่ะก็เลยทานสองแคปซูลก่อนนอนหนูเด้ทานเขาไปแล้วนี่ตอนเช้ามา จมูกอาการคัดจมูกหนูหายไปเลยแล้วตั้งแต่วันนั้นหนูไม่จามตอนเช้าเลยจมูกเราจะโล่งก็ตอนเมื่อก่อนนี้ถ้าออกไปที่ไหนใช่ไหมคะ,คะเจอฝุ่นเจอละอองอนี้หนูก็จะจามมันจามติดๆกันแล้วทําให้เราเจ็บคอแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นตอนกลางคืนไม่ต้องใช้ผ้าคลุมศีรษะแล้วคะ่ะจากวันที่ทานจนถึงวันนั้นนะที่รู้สึกว่าพัดลมเป่าไม่จามเจอฝุ่นไม่คันเนี่ยกี่กี่กวันกี่สัปดาห์ครับประมาณทานไปหนึ่งกระปุกแรก การจามนี่หายเลยนะคะนำมูมันก็มีมีมาเป็นบางบางครั้งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีค่ะตอนนี้มั่นใจมากขึ้นมั่นใจมากขึ้นค่ะมีความสุขมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นค่ะมีคนทักค่ะเขาเขาว่ายังไงฮะเขาบอกว่าหน้าเราใสขึ้นดูแบบเมื่อก่อนนี้มันเหมือนแบบหมองหมองค้ำคำหมองหมองค้ำค้ำใช่ค่ะทีนี้สวยขึ้นสวยขึ้นค่ะเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงฮะเป็นมาประมาณห้าปีแล้วค่ะ คือจะแพ้ทุกอย่างแพ้กลิ่นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศจะต้องบอกเพื่อนๆว่าฉันเป็นภูมิแพ้นะฉันไม่ได้เป็นหวัดไม่ต้องกลัวว่ามันไอภูมิแพ้ตัวเนี้มันไม่มีเชือ้อโรคเพราะกลัวเขาจะรังเกียจแม้กระทั่งตอนทํากับข้าวทํากับข้าวไปก็จามไปโอ้โหเจอกลิ่นหอมก็ไม่ได้ใช่ค่ะน้ําหอมนี่ใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกกลิ่นไม่ว่ากลิ่นอะไรเข้ามาเตะจมูกตอนนั้นคือแทบจะต้องปิดไม่ให้มีกลิ่นเลยใช่ค่ะ แล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกว่ามันช่วยได้เพื่อนพนักงานที่ทํางานนะคะบอกว่าดีมากก็เลยอ่ะลองทานดูก็ลองทานตั้งแต่เย็นนั้นเลยก่อนนอนเช้ามาก็ทานอีก2เม็ดวันแรกคือจะเบามากเลยเบาคือจะมูคือใช่ค่ะเ<ม>บาคือจะไม่ค่อยจามจะไม่มูกมวันที่สองที่สามนี่ดีขึ้นเห็นผลเลยค่ะข้อมูลในศตวรรษที่2 1นะครับพบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าไม่เลือดขาว t s 2มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทึมให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิด้วยทั้งหลายแคปซูลของเรานะรสามารถที่จะเพิ่ม t s 1และ t r e g u l a t o r อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับโดยเพิ่มถึง2เท่าในเวลาเพียง15วันหากใช้วันละ4แคปซูลเมื่อ t s 1 เพิ่มขึ้นทีเรก,กูเลเตอร์เพิ่มขึ้นทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TS2 ให้กลับสู่ภาวะปกติเมื่อระดับ TS2 กลับสู่ภาวะปกติอาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับและนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่มีอาการภูมิแพ้อากาศอาการ เหล่านี้หายไปและมีคุณภาพชีวิตด,ดีขึ้นเกือบเป็นปกติอย่างรวดเร็วครับวิธีการใช้ก็คือใช้ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูลอาการก็จะดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกันหากว่าใช้สองแคปซูลก่อนตอนเช้า 2องแคปซูลก่อนนอนแล้ว7วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแพ้แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะเป็นาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น6กแคปซูลต่อวันนะครับสอสมสัปดาห์อาการเหล่านี้นก็จะหายไปครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่0944350404 0890718889